I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, 'cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it. I don't need a handout, I already stand out. Starting to
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม RoV มาแนะนำ แอดมินต้น TP7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังมองหาไอดีเกมคุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคาไอดีเริ่มต้นเพียง 30 บาท แนะนำเพจนี้เลยจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับแอด Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับฮีโร่โอเมนกันนะครับผม เกมนี้ผมจะเลือกออกเป็นบูทเกาะก่อนนะครับผมเพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยผมเจอกับแพนด้านะครับ ตัว CC เนี่ยมันก็มีเดแลกกับเซเนียลนะครับแพนด้าก็มี CC แหละทุกคนแต่ว่าเรายืนเลนกับแพนด้าเราต้องออกบูทมาให้มันทน damage แพนด้าให้ไหวนะครับ และเกมเนี่ยผมมีไอเดียแบบจะลองเล่นโอเมนสายคีดูนะครับแบบออกกรงเล็บออกแบบดาบคีดูนะครับซึ่งมันก็ไม่ค่อยเหมาะหรอกเกมนี้นะครับแต่ว่า อยากเล่นนะครับผมตรงนี้ก็ กดเลนไปเลยครับไล่ตีครับโอเมนมันเป็นตัวที่ชนะทาง offlane หลายๆตัวอยู่แล้วนะครับอย่างแพนด้านี่แทบจะไม่ใช่คู่มือโอเมนเลยนะครับผมเวล1นะครับโอเมนอ่ะต้องอัพเป็น skill 1มาก่อนนะครับแล้วก็วิ่งไปตัด creep แบบที่ผมทำนะครับผม เราไปดึง creep ให้มันกองกัน3ตัวแล้วเราก็ตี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 พอเราเลเวล2เนี่ยเราก็กดดันในเลนได้ก่อนนะครับผม ตรงนี้คือเรายืนเลนเนี่ยยังไงก็สู้แพนด้าได้นะครับเนี่ยเราก็รวบ creep นะ แล้วก็ตีครับ แพนด้าเข้ามานะครับผมถ้าเกิดเขาเดินเข้ามาเราก็ดึงได้นะเนี่ยดึงมาแล้วก็ตีครับ ตีครับตีครับตีไปครับนะถ้าเขาอย่างนี้คือเขาเจ็บนะเอาสู้ด้วยเอาสู้ด้วยเอาสู้ด้วยมา flicker เหรอ flicker เหรอเพื่อนโอเคตายไหมไม่ตายโอเคครับ ก็หวังว่าจะไม่มีแบทแมนหรือว่าดีแลกเดินมานะครับผม อุ๊ย เรียบร้อยผมว่าแล้ว อีกนิดเดียวอ่ะคือจะได้กลับบ้านแล้วนะคือ พี่หัวทองเขาเดินมาทันพอดีดิ โอ้โหเสียดายแต่ไม่เป็นไรทุกคนถือว่าเราได้กดดันแพนด้าในเลนนะ แต่วิ่งไปน่าจะได้ creep สักตัว2ตัวนะครับผม โอเคเราจะออกเป็นชูริเคนมาก่อนนะครับผมไอเทมที่เอาไว้ขึ้นเป็นทารอนนะครับ ผมจะออกเป็นชูริเคนมาแล้วก็จะขึ้นเป็นเกาะไฟเล็กมาก่อนนะครับผมเอามา damage นะครับผมเพราะว่าเกาะไฟเนี่ยมันก็ได้เกาะด้วยแล้วก็ได้ damage เผาด้วยนะครับมันก็ช่วยเติม damage เนาะแล้วก็เพิ่มเกาะนะครับก็จะทำให้เราเนี่ย trade แพนด้าเนี่ยชนะ 100% นะครับตอนนี้คือเราก็ trade แพนด้าไหวแล้วนะเพราะว่าเรามี boost เกาะแล้วแค่อันเดียวก็อยู่แล้วนะครับแล้วโอเมนมันมี skill 2นะครับที่มันถึกมากๆเนี่ยเขาเข้ามาแล้วกด2ครับ โอเคเขาหนีนะครับผม ก็ไม่รู้นะว่ามันจะไปสายคีหรือเปล่าแต่ว่าผมอยากไปนะครับผม แต่ต้องดูเกมก่อนละกันนะครับผมแต่ว่า โอเมนอะถ้าเกิดเล่นสายคีนะครับผมแป๊บหนึ่งนะตรงนี้ขอตอดเลือดครับเรายังไม่ต้องจับนะครับเพราะว่าเรายังจับไม่ตายเนาะถ้าเกิดแพนด้าเลือดแบบเนี้ยคือจับไม่ตายผมเคยลองแล้วมันจะเหลือเลือดแบบประมาณแบบ 10% 20% อ่ะแพนด้าอาจจะมี flick หรืออะไรรอดนะครับผม เราควรจะตอดเลือดก่อนให้เลือดเขาสักประมาณ 80% นะครับผมก็จับฆ่าได้นะครับเมื่อกี้นี้เราก็ได้ตีต่อเลือดเป็นเล็กน้อยนะครับผม แพนด้าเดินกลับมานะครับตรงนี้เดี๋ยวเขาก็ต้องกลับมารับ wave เนาะเราก็รอดักครับ เล่นได้นะครับผมตรงนี้เราก็จับไปเลยครับผมแล้วก็ฟาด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 เรียบร้อยครับผม solo queue ตรงนี้แพนด้าสู้เราไม่ได้แล้วนะครับผม คือ แพนด้าต้องไปฟาร์มซ่อมเอานะครับตอนนี้ โอเค ถ้ามันเป็นสภาพเกมแบบนี้นะครับผมก็น่าจะไปสายคีได้แหละทุกคน แต่ว่าเราจะออกเกาะไฟชิ้นที่3นะครับผมเอาแบบมีเกาะด้วยแล้วก็มี damage เผาด้วยนะครับแบบโอเมนสาย damage อ่ะคือจับได้ยังไงก็ตายนะครับผมแต่ว่าสายนี้คือเราต้องกด skill 2ดีๆนะต้องเก็บ skill 2ไว้กดดีๆนะครับผมกดตอนที่โดน damage นะครับอย่ากดวิ่งมั่วซั่วนะเพราะว่าเราจะไม่มีของถึกเลยนะครับแต่ถ้าเรามี skill 2เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยถึกมากๆนะครับเนี่ยกด2สู้ได้เลยนะครับถ้าเกิดเขาเข้ามาอย่างนี้ดึงครับผมเพราะว่าเพื่อนยิงมาพอดีแล้วตรงนี้โคตรสวย โอเค คือ ลาวิลยิงมาครับแล้วผมดึงนะดึงมาเสร็จแล้วมาโดน stun พอดีเลยนะครับผม โคตรสวย โอเคช็อตนี้เดี๋ยวเราเคลียร์ล่างครับจริงๆก็เสี่ยงนะแต่ว่าอยากเคลียร์ครับเพราะว่าดีแลกเนี่ยคงฆ่าเราไม่ได้ มีตัวที่ฆ่าได้คือแบทแมน คือตอนนี้ผมนี่ค่อนข้างรวยจัดเลยนะเงิน1อ่ะ3 kill ครับผม1แบบ1ตายนะ assist 0ตอนนี้คือเราสามารถจับแพนด้าได้แบบเลือดเต็มๆแล้วนะครับผม เล่นในเต็มเนี่ยผมคิดว่าจับน่าจะตีตายแล้วนะ เพราะว่าเรามี item ที่ทำ damage ถึง2ชิ้นนะครับ ลุ้นที่ว่าเพื่อนยิงโดนไหม โอเคไม่โดนนะครับผมไม่เป็นไรเคลียร์ creep ไปครับ แล้วเราก็ เฮ้ยอย่างนี้ค้ำป้อมตีแตกได้นะเพราะว่าเลือด 4,000 อ่ะเรียบร้อยครับตีครับตีครับตีครับพอป้อมแตกก็ซัดคนครับจะไปไหนละเพื่อนโอเค จับไม่ถึงนะครับไม่เป็นไร คือถ้าในกรณีแบบเมื่อกี้นี้เราก็แค่ตีป้อมครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ตีฮีโร่เขานะครับป้อมก็จะไม่ตีเราแล้วนะครับผม ก็เป็นวิธีการกดดันป้อมฉบับโอเมนนะพวกตัวที่มันพังป้อมได้เร็วๆอ่ะ มันจะส่วนมากจะทำวิธีนี้กันนะครับก็คือตีป้อมเลยคนไม่สนใจนะครับ ป้อมแตกแล้วค่อยซัดคนนะครับตอนนี้นี่เรียกได้ว่า เราคุมเลนแบบสมบูรณ์แบบแล้วนะครับเรียกได้ว่าเป็นบอส map เลยก็ว่าได้นะคือใครเดินมาเนี่ยก็ ให้ไปโดนเราฆ่าหมดนะ ต่อเลือดไปครับ มา ulti หนีไปแล้วครับผม เห็นไหมผมยังเก็บ skill 2ไว้อยู่นะ เมื่อกี้เนี่ยคือถ้าเกิดเขาสู้มาผมก็ skill 2สวนนะครับ เราจะไม่รีบ skill 2แบบมั่วซั่วนะครับผม ตรงนี้เดี๋ยวเราอาจจะเอา blue ก็เลยไม่อาจเอาเลยครับผมเอาเลย เพราะว่าแบทแมนเนี่ยอยู่บนนะครับตรงนี้มีแค่แพนด้าถ้าเกิดแพนด้าเดินเข้ามาก็ฟาดครับไม่มีอะไรมาก แต่ผมคิดว่าเขาไม่น่าเดินเข้ามาง่ายๆนะ อุ้ย อุ้ย flicker ว้าวเขา skill 2พอดีทุกคน <laughs> ไม่เป็นไรถือว่าได้พยายามเล่นนะครับผม จับไม่โดนก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าได้กดดันนะครับผม ดักต่อเหมือนเดิม ulti มีนะ รอบนี้ไม่น่าจะพลาดมาสิมาสินายเอาสวนเหรอ โอเคตัวแข็งครับ โอเคเซเนียลลงให้เขานะครับผมก็เสียแข็งเลยนะ ถ้าเกิดไม่มีแข็งผมคิดว่าน่าจะโดนผมตีตายอ่ะ โอเมนนะครับผมมันเป็นฮีโร่ที่เก่งด้วยตัวมันเองอยู่แล้วนะ มันเป็นฮีโร่ tier S อ่ะ คือ ต่อให้มันจะออกของแย่นะครับผมแต่ผมคิดว่าแค่มันมี item หลักอย่าง Talon ชิ้นเดียวเนี่ยตัวมันก็เก่งแล้วนะครับจริงๆอ่ะ damage แค่ Talon ชิ้นเดียวเนี่ยมันก็พอแล้วนะครับแต่ว่า ผมเนี่ยอยากจะไปให้สุดนะครับผมสายคิตีเร็วนะครับจริงๆเนี่ยแค่ Talon ชิ้นเดียวแล้วก็ขึ้นของถึกเนี่ยโอเมนมันก็โคตรบอส map แล้วนะครับผมเอา stun โดนด้วยว่ะทุกคน stun โดนอย่างนี้ก็คือเรียบร้อยครับตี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 ครับแพนด้านี่คือทำอะไรผมอะ เลือดไม่ลดเลยนะ <laughs> มาเด โอเคนี่แหละโอเคต้องยอมครับต้องยอมต้องยอม ตรงนี้เราเสียเลือดเยอะแล้วครับผม โอเคชิ้นต่อไปเนี่ยเราจะขึ้นเป็นกรงเล็บเนาะ ก็ผมไม่ค่อยแนะนำให้เล่นนะสายนี้แต่ว่าถ้าเกิดอยากเล่นสนุกสนุกนะครับไม่สนใจว่าเราจะได้ดาวหรือว่าเสียดาวก็ เล่นได้นะครับเอาไว้กดเล่นกับเพื่อนนะครับผมแต่ว่าเกมนี้ผมก็กดมาคนเดียวนะครับก็ค่อนข้างเสี่ยงอยู่นะครับเหมือนแบทแมนอ้าวแบทแมนโดนนะอย่างเงี้ย และจับไปเลยครับตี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 เรียบร้อย ตรงเนี้ยคือลาวิล stun แบทแมนโดนนะครับผมก็เลยแบบลากหนึ่งเข้ามาแล้วก็กด ulti จับไปเลยครับจับลมครับ ก็คือโดนนะครับผม โอ้ยตีโคตรมันกรงเล็บยังไม่มานะเนี่ย ถ้ากรงเล็บมาผมบอกเลยฟาดมันกว่านี้เยอะ และสายนี้นะครับเราจะดึงประสิทธิภาพของทารอนออกมาได้ดีมากๆเพราะว่ามันจะมี damage ไงพอมี damage อ่ะมันก็จะดูดเลือดแรงนะครับผม ตีป้อมต่อเลยดูดิชิลแบบโคตรชิล เรียกว่าคุมเลนอะเกมเนี้ยมาดิ ยังไงถอยก่อนครับ รอ ulti มีถ้าเกิด ulti มีคือห้าวเป้งได้เลยอะ ถ้าเกิดเขาเข้ามาในระยะจับก็คือจับฟาดจับฟาดร่วงหมดนะครับผม เซเนียลนี่ก็คือไม่รอดนะ โอเมนเนี่ยมันตีได้ทั้งแท้งแล้วก็แบบตัวบางๆหรือว่า fighter ด้วยกันนะครับผม ตัวมันค่อนข้างเก่งนะครับ กรงเล็บเรามาแล้วว่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราตีนกฮูกเอาเลือดครับเลือดต้องพร้อมนะเวลาจะรบนะครับผม ดูดิดูเลือดที74อ่ะโคตรแรงอ่ะ มีคนมาไหมไม่น่ามีนะเดี๋ยวเราเคลียร์เร็วเลยนะครับ เห็นมันคี400 600อย่างนี้แต่มันรัวไงทุกคนมันเลยดูแบบคีแรงนะครับ มาลองตีแทงให้ดูครับมาสิมาสิเพื่อนมาสิเพื่อนฟาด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 แทงบอกยืนไม่ไหวอุ้ยแต่ผมก็ยืนไม่ไหวเหมือนกันตอนนี้ไปครับวิ่งยาวๆวิ่งยาวๆครับถ้ามาเยอะขนาดนี้ก็ไม่ไหวนะแต่ถ้ามา2ก็ไหวอยู่ แต่ถ้าเยอะขนาดนี้ก็ต้องยอมไปก่อนนะครับผม เมื่อกี้นี้เนี่ยถ้าเกิดไม่มีเอลสูมาเนี่ยผมบอกเลยผมตีนะ แต่พอมีเอลสูมาเนี่ยเขามีแบบ DPS ไงที่จะฆ่าผมได้ ก็สายนี้อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับผมก็นั่นแหละต้องมี skill 2นะครับถ้าไม่มี skill 2อ่ะอย่าไปหาสดนะครับแต่ถ้า1-1อ่ะต่อให้ไม่มี skill 2เนี่ยมันก็ไหวนะครับผม เพราะว่าตัวเราเนี่ยมันมี ulti นะครับที่จะถ้าเกิดใครที่โดน ulti เราจับเนี่ยคนนั้นเนี่ยจะทำ damage ใส่เราเบาลงนะครับผม แล้วบวกกับ skill 2ไปอีกอ่ะคือถ้าแทบจะจับได้นี่แทบจะตาย 100% เรียบร้อยไม่น่ารอดโอ้โหตีแป๊บเดียวตายนะครับแพนด้ายังต้องวิ่งนะครับผมแพนด้าผมไม่ไหวว่ะไอโอเมนตอนนี้มันอาละวาดเกินไปว่ะเพื่อน ใครก็ได้ช่วยมา ล่ามโซ่บันทีตอนนี้มันโซ่หลุดไปแล้ว บ้าคลั่ง ฟาดฟาดฟาดดูดิ โคตรมันอะ <laughs> มีกรงเล็บอะดูดิโอ้โหแล้วคือเราออกกรงเล็บใช่ไหม เรา เอามา combo กับพลังแฝงด้วยอะยิ่งเราตีเร็วนะครับพลังแฝง Holy Summoner เนี่ยมันก็จะยิ่งออกเร็วนะครับผม แล้วคือ damage มันจะถล่มทลายมากๆนะครับ ตอนมันติดสถานะบ้าคลั่งเนี่ยมันก็สร้างความเสียหายจริงด้วยนะครับผมแล้วยังมี Holy Summoner ที่สร้างความเสียหายจริงอีกนะครับ เรียกได้ว่าโอเมนอ่ะมันมี damage ทับซ้อนที่ค่อนข้างเยอะนะครับผมมันก็เลยดูตีแรงนะครับ พี่แบทแมนทุกคน และพี่เขาจะไปไหนโอเคมีเลี้ยวทางนี้ก็ไม่รอดอยู่ดีเพราะเพื่อนเราดักครับ slow ผมว่ะ slow ผมว่าแล้วผมเดินชิวเด แล้วผมเดินชิวเดจะไปไหนพี่ชายมานี่มานี่มานี่โอเค ตุย ตีคี1,400นะทำไปเล่นไปนะ ตีแรงอยู่นะ ตัวมันตีเร็วอะทุกคนแล้วมันคีบ่อยอย่างเงี้ยคือ damage มันแบบ DPS โคตรสุดอะ แต่ว่าสายนี้ก็ได้เลยทุกคนแลกกับการที่ตัวมันบางมากๆนะครับ แล้วดักคนนะ ว่าจะมีคนขึ้นมาไหม ถ้าเกิดเราเห็นคนโผล่เยอะโอเคโผล่2โผล่3ครับอย่างเงี้ยคือ เราดันบนได้เลยนะครับผม โอเคดันบนเลยนะ แบทแมนตายอยู่นะครับผมตรงนู้นโผล่3ครับเต็มที่ก็เอลสุเดินมาครับ ผมมี flick อยู่นะ ผม flick จับเอลสุได้นะครับผม แบทแมนเกิดมาแล้วนะครับ โอเควิ่งก่อนก็ได้นะครับผม ทางไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ โอเค อ้อมา วิ่งครับวิ่งครับวิ่งครับ เดี๋ยวเราตี creep ข้างหน้าครับเพื่อให้ passive ติดครับเพราะว่า passive โอเมนติดแล้ววิ่งเร็วครับผมตรงนี้โอ้โหเหลี่ยมเตอะจัด วิ่งฮะ รอดครับผม แบบ chill เดี๋ยวเรา warp เติมด้วยก่อน แดงขออะไรแล้วกันเพื่อน สังเวยให้กับข้า Dark Slayer หรือว่า Vanguard เหรอ ดูดิ <laughs> ตีแป๊บเดียว มาดิ มาดิ ทุกคนเห็น damage ที่มันทับซ้อนไหม มันเยอะมากนะ ทั้งสีแดง สีม่วง สีขาว damage จากเกราะไฟ damage จาก Talon damage จาก passive นะครับ โอ้โห ทับซ้อนกันมั่วไปหมดนะ ตีทีนึงนี่ถ้าเกิดติดคีคือประมาณ 2,000 อ่ะ <laughs> เพราะว่ามันคีประมาณ 1,200 ใช่ไหมแล้วมันก็มี damage ทับซ้อนอีกอะดูดิวิ่งวิ่ง เจอผมนี่ต้องวิ่ง แต่ว่าผมไม่อยากใส่สุดนะ เห็นไหมแบทแมนอยู่นะครับผม เราต้องเล่นรอบคอบนิดนึง เพราะว่าตัวเราเนี่ยมันไม่ได้ถึกนะครับ ถ้าเกิดเราเสีย skill 2ไปแล้วเนี่ย เราก็อย่าเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในที่ที่อันตรายนะครับผม เพราะว่าตัวเราไม่ถึกเลย แต่ถ้ามี skill 2ก็คือไหวนะครับผม 2-1 ก็ไหวนะครับ ฟาดไปฮะ ฟาดไปฮะ เคลียร์ creep อย่างไว โอเค เดี๋ยวเราวิ่งไปทำบนนะครับผม ซัดกับแพนด้าซะหน่อย โอเมนสายกรงเล็บว่ะทุกคน โคตรสุด <laughs> มาได้ไงวะเนี่ย ตีอย่างไว และโหดเฉย คือถ้าเล่นดีๆ นี่คือบอส map อะผมบอกเลย ตอนเนี้ย ถ้าเกิดเขาจะเอาเราเนี่ย ต้องมาถึง3นะครับผม มา2นี่ผมคิดว่า ยังเอาไม่อยู่นะครับ โอเมนว่าตีตายหมดอะคือมาน้อยอะ จับ1ฟาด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 แป๊บเดียวครับผมตุย จะมีคนขึ้นมากันบนไหม ต้องระวังซ้ายนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมเห็นดีแลกอยู่นะ โอเค อย่างนี้เขาโผล่ map 3คน4คนครับ ดันบนได้ ชิวๆเลย โอเค สวย เราติ๊งบอกเพื่อนนะครับว่าเรากำลังไปนะ ถ้าเพื่อนบอกตอนนี้จะไม่มีเรานะครับ นี่ผมเอา creep กลางให้เพื่อนดีกว่าผมคิดว่าฝั่งนู้นเนี่ยคือน่าจะมานะ แต่เราวิ่งเรายิงไม่เจอโอเควิ่งครับอุ๊ย ฮึบโอ้โหโดดไม่ข้ามเรียบร้อยครับผม และไม่น่ารอดจับไปหนึ่งแล้วกันโอเค ตุยอยู่ทุกคน มาเยอะจัด แต่ช็อตนี้คือ เราซื้อ ulti แบทแมนมาแล้วนะครับอุ้ยลิเลียทำสวย สวยเพื่อนไอ้แบทแมนยัง ulti โคตรโคตรไว เอาว่ะอุ้ยแต่บัตเตอร์ไฟเอาแล้ว บัตเตอร์ไฟเอาแล้วครับลาวิวต้องเอาแล้วเพื่อน dark นี่น่าจะเป็นของเราแล้วนะ dark เนี่ย โอเคสวยเพื่อน ถือว่าผมตายช็อตนี้ก็ถือว่าตายคุ้มอยู่นะ เหมือนแบบทำ space อะแบบดึง space อะแล้วเพื่อนก็ได้ dark เฉยเลยงงๆไม่ได้อยู่ในการคาดคะเนเลยนะแต่ว่า มันได้เฉยเอาดิบัตเตอร์ไฟโอ้โห โอ้โหพี่บัตเอาให้ ว้าวสุดยอดไปเลยพี่ช็อตนี้ผมน่าจะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ พี่บัตเขาเอาให้แล้วดิพี่บัตกับลาวิวอะ แล้วพี่อาต้านะครับผมตรงนี้ผมก็แค่วิ่งไปออกกล้องเฉยๆนะ คิดว่า น่าจะไม่ทันด้วยนะครับผมออกอะไรเดียดาบกันเวทแล้วกันชิ้นสุดท้ายนะครับผม ก็เกิดมัน cooldown นะเคียวก็ cooldown ไปฮะไปฮะทุกคนเราเอาก็อสเลเยอร์มาด้วยอุ้ย ไม่ได้เล่นนะเดอย่างเงี้ย ขอเล่นหน่อยดิขอเล่นหน่อยดิโอเค GG ครับผมเกมนี้ <laughs> โอเมนดาบขี้มาเฉย ช็อตสุดท้ายก็ถือว่าได้อยู่นะครับผมถือว่าทำ space นะแล้วเพื่อนเอา dark นะครับก็ถือว่า ไม่ได้โยนหรอกใช่ไหมล่ะเพราะว่าเราก็เคลียร์ creep กลางใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะ MVP นะครับแต่ไม่น่าเอ้า ผมเฉยเลยเหรอ <laughs> เฮ้ยผมก็ไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมอะไรเยอะนะแค่แบบแยกๆดันๆนะครับผมทำป้อมนะแล้วก็เงินเยอะนะครับผม ก็ M เฉยนะครับผมแถมช็อตสุดท้ายไม่ได้เล่นเลยนะ คะแนน 9.3 เลยนะครับผมอ๋อบัตเตอร์ไฟทำไมแค่ 8.5 damage ผมทำไป 21 นะอุ้ยก็ไล่เรียกกับ mage กับ carry เลยนะ damage อะ <laughs> เรียกได้ว่าเป็นทั้งตัวแบบ ทำ space นะครับผมเป็นทั้งตัว damage tank ก็ได้นิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดมาเยอะก็ไม่ไหวนะแต่ถ้าเกิดมา2เนี่ยอะไรประมาณนี้คือได้อยู่นะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับโอเมนสายคีนะครับผมก็สายเป็นเซตแบบสนุกสนุกนะครับผมแต่ถามผมว่าเซตนี้มันเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้นะแต่ว่า ต้องดูเกมอะถ้าเกิดเกมตามอะผมไม่แนะนำเซตนี้เลยนะแต่ถ้าเกมนำแบบผมอย่างเงี้ยคุมเลนได้ดันเลนได้นะครับผมมีช็อตดักฆ่าถ้าเกิดเราดักฆ่าเป็นนะครับอ่านเกมเป็น นะครับผมก็เล่นสายนี้ได้นะเพราะว่าเราจะต้องระวังตัวเองเยอะค่อนข้างเยอะนะสายนี้เพราะว่าเราจะไม่ถึกนะครับเราจะเดินเข้าไปเหมือนสายถึกไม่ได้แบบวิ่งเข้าไป 5-1 อะไรเงี้ยคือไม่ไหว นะครับผมสายถึก 51 ยังจะไม่ไหวเลยนะครับเพราะว่าโอเมนแผ่นนี้มัน nerf มาแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับโอเมนสายคีนะครับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยกันด้วยนะครับผมแล้วก็ขอไลค์คนละไลค์แล้วกันนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ